เออ เอย พ่อขุนบางกลางเท้า เจ้านคร ดินแดนอนุสรณ์ภูหิน ร่องกล้า จำป่าข้าวสวยสุด สะดุดตา ประเพณีปวงข้าปักธงชัย
อำเภอนครไทยเป็นอำเภอเล็กๆที่อยู่เหนือสุดของจังหวัดพิษณุโลก โดยมีระยะทางห่างจากตัวจังหวัดพิษณุโลก หนึ่งร้อย กิโลเมตร การเดินทางสามารถเดินทางได้โดยรถโดยสารประจำทางหรือรถยนต์ส่วนตัว โดยใช้ถนนทางหลวงหมายเลข หนึ่งสอง ถึงสามแยกบ้านแยง จากนั้นใช้ถนนทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่งสาม มุ่งหน้าไปยังอำเภอนครไทย อำเภอนครไทยแบ่งการปกครองเป็น สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลนครไทย ตำบลบ้านแยง ตำบลหนองกระเท้า ตำบลเนินเพิ่ม ตำบลนาบัว ตำบลนครชุม ตำบลน้ำกลุ่ม ตำบลยางโกลน ตำบลบ่อโพ ตำบลบ้านพร้าว และตำบลห้วยเฮีย ในอำเภอนครไทยมีหน่วยงานสำคัญดังนี้โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนครไทย สถานีตำรวจภูธรนครไทย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร อำเภอนครไทย มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบหก ไร่ สภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มสูง สภาพเศรษฐกิจส่วนใหญ่ทำพื้นที่การเกษตรเป็นหลัก นครไทยถึงจะเป็นอำเภอเล็กๆ แต่ที่นี่มีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีตามวิถีชีวิตโบราณ และมีเส้นทางการท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญอย่างมากมาย อันดับแรกจะนำพาทุกท่านไปกราบสักการะพ่อขุนบางกลางเท้า หรือพ่อขุนศรีอินทราทิตเพื่อเป็นสิริมงคล ณ พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตต่อไป เราไปรับบรรยากาศเย็นๆ และเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ณ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ถ้าหากใครอยากสัมผัสกับบรรยากาศหนาว และดูทะเลหมอกยามเช้า เราจะพาทุกท่านไปที่เขาโปกโล้น ตำบลนครชุม และถ้าหากใครสัมผัสกับเปิดประสบการณ์การล่องแพชมพระอาทิตย์ตก เล่นน้ำอย่างสบายใจ ต้องที่ล่องแพแก่งไฮ ที่นี่มีประเพณีที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น คือประเพณีปักธงชัย ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ของทุกปี ชาวอำเภอนครไทยก็จะพร้อมใจกันนำธงชัยขึ้นไปปักที่บนยอดเขาช้างหลวง เพื่อแสดงความอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมตามประเพณีของชาวอำเภอนครไทย หากปีใดไม่ได้นำธงชัยขึ้นไปปักที่ยอดเขาช้างหลวง ชาวอำเภอนครไทยมีความเชื่อกันว่าจะทำให้บ้านเมืองเกิดอาเพศอยู่ไม่เย็นเป็นสุข นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับประเพณีปักธงชัยที่มีหนึ่งเดียวในจังหวัดพิษณุโลก แล้วคุณจะหลงรักมนต์เสน่ห์ของที่นี่อำเภอนครไทย